สวัสดี Socialcam ครับ
อ๋อจะบอกว่าชุดแกธรรมดา
มันคือภาพบรรยากาศตอนสัมมนาเสร็จแล้ว
แล้วชุดเรามันจะไม่เชยไปเลยบอก
ตอนนี้ก็โม้โม้อยู่
อะไร
Socialcam ตลอดเลย
ใครเข้าไป follow นะ follow ด้วยนะห้ามดูเฉยๆ follow ด้วย
ไม่รู้อ่ะ
เอาเปิ้ล
หาไม่เจอ
เก๊กใส่ยอดหน่อยสิเก๊กใส่ยอดหน่อย
เดี๋ยวค่อยเข้าไปดูใน YouTube นะ เข้าไปดูใน YouTube
แต่พูดกันมาอายพูดกันอาย
นั่งรอสองชั่วโมงแล้วตอนนี้
ฉันหิวข้าว
ดูหน้าดูหน้าดูหน้ามันไว้อ่ะ
อีนี่ดิ
zoom in zoom in เนี่ย
เหมือนอาปากสภาพแล้วอะไร
ตาน แกล้งดอกจะลงจะลงของกู กูจะลง Socialcam
เฮ้ยมึง มึง มึงถ่ายติด
zoom in ดิ
มึงต้องส่งไปหาคุณเจนนะเว้ย มึงถ่ายติดวิญญาณเนี่ย เนี่ยนั่งอยู่สองคนสองตัวเนี่ย
ไงโม้ไปถึงไหนแล้วพี่
ตลอดเลยเปิ้ลคุยคุยหน่อย
คนคุยกล้องเลย
อะไรคุยอะไร คุยกับกล้อง
อะไรก็ได้
คุยกับกล้อง
แนะนำตัวดิ
ไม่
กูมันออกหลายกล้องแล้ว
เออออกหลายกล้องแล้วอ่ะแกแนะนำหน่อยแนะนำกับเพื่อนๆโลกโซเชียลหน่อย
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวกิติมา ชื่อเดิมธิดารัตน์ผลเกิด
มัน มันเด็กประถมมันเด็กประถมอะ เร็ว
คนไม่เคยออกสื่อ
zoom in เนี่ยมันก็ได้ zoom in เนี่ย
แคปนี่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 
มันไม่เคยบอกฉันเจ็ดร้อยแปด
อะไรนะเดี๋ยวว่าอะไร
ฉันไม่สัมภาษณ์หรอกฉันเจ็ดร้อยแปด
นี่เอาสามร้อยหกสิบ
หมอนวดหัว
งั้น
ครีมครีมคาเมราสามร้อยหกสิบองศา
พอแค่นี้ก่อนนะ ค่อยค่อยไปเจองานงานใบเนี่ยคืนนี้